ตันล่ามันเอา
เฮ้ยระเบิด
แล้วเอเคไปตั้ง
มันเพื่อนเดิน ไม่เหมือนมันได้เล็งอุ้ย
ฮอนเซต บึ้ม
อุ้ย
จะตาย
เลือดออกแม่งเลือดเต็มเลยว่ะตั้น
เออก็กูยิงมันไปไง เอ็ดมึงต้องทำได้
เหี้ยเออจะ
Interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo.
ที่ตาเด็ดหลอกกูเอง
เฮ้ยโด
ตัวท้ายอยู่นั่นแหละท้ายอยู่นั่นโนสโคไป
ไหนปืนวะ
เฮ้ยกระสุนอยู่ข้างบน
ตายแล้วหนึ่ง
ต้องยิงโดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเอเคลียร์เอเคลียร์เคลียร์เลย
เดี๋ยวออกมาช่วยยิงดิเฮียยืนทำเฮียอะไรวะ
ดูมันยิง ให้มันยืนเฉยๆอ่ะดีแล้วแจ็ค
ฮะ
ให้มันยืนเฉยๆอ่ะดีแล้วดูมันยิง
ไอ้เชี่ยแล้วมันแบบมายืนแอบข้างรอให้กูยิงเสร็จด้วยนะแม่งมีมารยาทเหลือเกิน
ยิงโคตรเหี้ยเมื่อกี้กูพูดเลยกูรู้สึกว่ากูยิงเหี้ยอะไรจะโด แบบสเปรย์ควยมันไม่โดนแม่ง
แอะ
โอ้โทษนะ
โอ้แม่เวียส โอ้แม่ นั่นดูเฟียสดิไอ้เหี้ยแม่งไม่ออกมาช่วยกูยิงแบบเห็นทนโท่เลยอะ
แม่งชอบเบียดชาวบ้านกับช่องเขาด้วยไอ้เหี้ย
แล้วมาด่าแม่กูอีกกูงงมากๆเลยเนี่ย
ไม่กูดูเป็นภาระอย่างวะเหี้ย
แม่งตามติด FG กูเลยสัตว์
บอก
ออก
ตายพลาดเลยอ่ะ ป้ากระสุนมาแอก
ไอ้เหี้ย
เชี่ยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยว่ะ
กูต้อง
เจโน่
รอให้ตัด
มึงรอ
อยู่มิดซ้ายมืออยู่มิดซ้ายมือสองตัวมิดซ้ายมือสองตัวพีคได้
สามตัวไอ้เหี้ยแม่งบูก็อยู่จะโชคอัดไปเนี่ย กวนส้นตีนอีดอก แม่งเป็นก้อนๆอยู่นะกูนั่งไปดู
เออไงล่ะตูดประตูดินะ
เดี๋ยว เอ้าทำไมกูตายแทนวะเนี่ย
เอา ไอ้ซัด
<laughs>
เล่นเคาน์เตอร์แล้วขัดใจที่สุดคือกูบอกไอ้เฟียสอะ แม่งหงุดหงิดสุดๆแล้ว
ซ้ายซ้ายนี่แม่งหมุน360 องศาเลย ซ้ายซ้ายหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นะ
ซ้ายขวาสลับกันเลย
แจ็คมึงต้องดูฉากนี้กูแล้วแหละ
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้เหี้ยเสียกระสั่งได้ไอ้สัส What the fuck
หาห้องนานจังวะ
ง่วงกูก็มาครับ
ต้องบ่นก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยหัวกูแตกนัดเดียว เลด
พาเลทมีอีกพาเลทมีอีก ดูพาเลทดิเฟียส เฟียสมันลงมาแล้วไอ้เฟียสโอ้โหไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ากูดูเอเมนอยู่เมื่อกี้
โอ้โหคุยเอ
แต้นแตนแตน
ยยัดแม่
เฟียส
รอเอโดนอยากเล่นออฟ
อ้าว
เอาไปกัน
เอ้า
โอ้ยเฟียสโอ้
เอาเอเคไปเฟียสเอาไปแตนแตน
ยัง
กองสามด้านกองสาม
แตนแตน ไอ้สัส
Yeah, boy.
โอ้ยเฟียสไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ยเฟียสไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้วเฟียสไอ้เหี้ยอยู่หาพ่ออยู่ข้างนอกข้างในหรือไง
กูเพิ่งวิ่งมาเองลูก
เฟียสมึงจะมองพื้นหาแม่มึงอะมันอยู่ในไซส์
เพิ่งวิ่งมาหา
กูกินขนมอยู่
ไอ้เหี้ยมีข้ออ้างอีกแล้ว
ไอ้จะดูเมื่อกี้มึงอย่าโทษกูได้เปล่าไอ้เหี้ยกูเลย ไอ้เหี้ยมันโคตรงงเลยเดี๋ยวขวดแตกเลยเราไปด้วยกันไม่ได้ว่ะ
กูกำลังจะพูดอย่างนั้นพอดีตาหน้ากูไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้สัตว์
แล้วใครจะมากูไอ้ด้านแล้วกันเพื่อนรัก
ได้เลยเพื่อน
ซ้าย
ไอ้เหี้ยเฟียสโอ้
ดวงเรา สองคนมันสมพงษ์กันไม่เฟียสจะเจอกัน
ไอ้เหี้ย
เกลียดมึงว่ะไอ้สัตว์
เฉยๆยังเป็นหลับ
อยู่กับมึงแล้วแม่งอับปี
เฮ้ยทำไมมึงไม่ยิงมันวะเอ้า
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ดวงเราสองคนมันสมพงษ์กันไม่เฟียสจะเจอกัน
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยทันก็ตายเพราะไอ้เฟียสอีกแล้ว
เพราะกูได้ไงวะ
เฮ้ย